พี่รอนทำผิดอีกแล้วเหรอ
เปิดตัวมาก็สวัสดีครับ แล้วผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครว่าคุณเป็นใครแล้วคุณเป็นใครอ่ะ อยู่กันตั้งหลายคนนะแล้วผมจะรู้ไหมครับว่าคุณนั้นชื่ออะไร การลองเรียงกันมาสิครับมีกันกี่คนอยู่กันกี่กลุ่มนะครับ ก็ผมไม่เชื่อหรอกครับ จะให้ผมทำยังไงในเมื่อเรื่องราวเป็นแบบนี้แล้วมันต้องจบยังไงอ่ะวันนี้สนุกมากเมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เมื่อคืนก็สนุกมากเหมือนกันว่าใครก็ยังเป็นเหมือนกันได้ดื่มกาแฟกันหรือยังครับ ผมชอบกินกาแฟดำอเมริกาโน่หวานน้อยหรือไม่หวานก็ได้ครับ บางร้านก็ใส่บางร้านก็ไม่ใส่ผมไม่รู้ว่าต้องพูดว่าอย่างไรให้เข้าใจ The Sims 4ผมก็มีแต่ผมไม่ยอมเล่น มันเป็นเกมที่มันแจกฟรีนะครับผมใน Steam นั้นเขาก็มีกันทั่วกันทั่วกันเขาก็รู้กันรู้กันวงการนี้นั้นน่ะเขาไม่มีแล้ว one two up one two up อ่ะอย่าไปโหลดอย่าไปโหลดเดี๋ยวเจอไวรัสนะ โหลด Steam ดีกว่า Epic ดีกว่า EA ดีกว่าอ่ะ มีแค่นี้แหละที่นึกได้ไม่รู้จะนึกแพลตฟอร์มไหนจะไปที่ไหนดี เดี๋ยวพาไปท่องที่ GG2A อ่ะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ผมก็พูดไปเรียงรายว่าเข้าไม่ได้นะ ก็ตอนนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ connect ไม่ได้นะ ไม่มีเน็ตละ แล้วผมต้องทำยังไงวะ เมื่อไหร่ตอนนี้เน็ตจะมา ก็ผมก็จบไปละกับเรื่อง EA ไปละ และให้ทำไงล่ะครับPlanet Coaster ก็มีแต่ไม่ยอมเล่นสักที Sleeping Dog ก็ดองไว้ มีแต่เกมดองทั้งนะครับนั่นใน Steam นะเหมือนเป็นเหมือนกันหรือเปล่า มันเดินนั่นไงที่เคยซื้อกันเยอะๆนะครับ อุดหนุนนะครับ ช่วยให้เขาได้น้ำมากินนะ ก็พูดแล้วก็คอแห้งเหมือนตอนเมื่อตอนเช้าที่เขาคุยกันว่าคอแห้งนะ ตอนบ่ายหรือตอนเย็นนะผมจำไม่ได้นะ ผมจำไม่ได้ว่าให้ทำยังไงตอนไหนอินเทอร์เน็ตจะมาก็ผมไม่รอแล้วผมขอโฟต่อละ กำลังสนุกกำลังจะเพลินเลยเมื่อไหร่จะเป็นอะไรมันเมื่อกี้นี้ก็อะไรวะฮะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนนั้นก็ไฟดับตอนนี้ก็ไฟกระพริบนะ กันไงยังไงวะไฟดับไฟพริบนั่นเป็นยังไงเป็นยังไงนะฮะ จะให้จะพูดยังไงนะอ๋อไฟมันตกแค่ให้จะพูดอะไรล่ะ ทำไมเองไม่ปรับใหม่วะ ตั้งองศาดีๆดิเฮ้ย